มันยังมีวันพรุ่งนี้อยู่นิโก้ ขอให้เธอโชคดี
ไม่นะชอน เราจะไม่จากกันนะชอน ไม่นะชอน ไม่นะชอน
ผม กัปตันคาร์เตอร์ และเหล่าทหารไลออนฟรี ขอสดุดีให้วีรกรรมอันกล้าหาญของนายพลทหารชอน ทั้งหมด ปฏิญา พัน
ทำไมนะคะเตอร์ ทั้งที่ชอนอะ เขาสัญญาไว้กับมิโกะแล้วอะ ทำไมเขาถึงผิดสัญญานะ
ผมเสียใจ ที่ไม่สามารถนำเขากลับมาได้ แต่เขารักคุณนะมิโกะ ชอนอ่ะ เขารักคุณมาก แล้วเขาก็ได้ฝาก สร้อยเส้นนี้มาให้คุณ
มันคือสิ่งที่ชอน รักมากที่สุดสินะ ได้ยินเสียงอะไรไหมคะเตอร์
เสียงอะไรมิโกะ มิโกะ
ไม่ได้ยินเสียง
สิ เฮ้ย มิโกะ
ชอน
ชอน ชอนวินยูจริงๆด้วยเหรอ
ใช่ ชอน
นี่มันชอน เจมส์ชอน
มันไม่ชอนจริงๆด้วย มันเป็นไปได้ยังไงกันอะชอน นายยังไม่ตาย
ใช่
นี่มันเจมส์สิ
มิโกะ
คะ
ฉันกลับมาตามสัญญาแล้วนะ เธอยังจะแต่งงานกับฉันอยู่ไหม
แต่งสิคะ
ได้ ในเมื่อเทพโอลิมเข้ามาแล้วเนี่ย ตัวปลอมอย่างผมก็คงต้องไป
ฉันก็แค่ขอบคุณคุณนะคะที่คุณช่วยฉันไว้ ตอนนี้ถึงแม้ว่าชอนเขาจะกลับมารับตำแหน่งของเขากลับไปแล้ว ยังไงสำหรับฉันคุณก็ยังเป็นกัปตันที่ฉันไว้ใจเสมอนะคะคาร์เตอร์
ขอบคุณนะคุณทิฟฟานี่ รู้ไหม ผมเคยสัญญากับตัวเองไว้ข้อหนึ่ง ผมเคยสัญญาว่า สักวันหนึ่ง ผมจะต้องทำให้ผู้หญิงอย่างคุณ ประทับใจผมจนลืมไม่ลงเลยทีเดียว แล้วผม แล้วผมก็ได้ทำสิ่งสิ่งนั้นสำเร็จแล้วด้วย
อะไรนะคะ ขออีกทีนะคะ
ผมบอกว่า ผมได้ทำสิ่งสิ่งนั้นสำเร็จแล้วด้วย
บ้าคุณก็
โอ๊ย
อ๋อ เป็นไรมากปะคะ
ไม่รู้อะ
จะทำอะไรน่ะ
อ๋อเปล่า ฉันก็แค่จะดูว่ามีอะไรติดที่แก้มหรือเปล่านะ
ดูก็ดูทิฟฟี่ โน่อย่าเลย
เอาเถอะเอาเถอะ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ มันจะมีวันพรุ่งนี้เสมอ จริงไหมพวกเรา
ใช่ แน่นอนอยู่แล้ว
เยี่ยมมาก
ฮัลโหล ได้เวลาแล้ว น้องๆน้องบอมมา
ขอบคุณ
เอ ไอ เอส อยู่เคียงข้างคุณครับ
ดี Art Digital Art School
สิริอนันต์
Boss Shop
เอ็ม ที ไอ The Professional Makeup
โจจัน
Future Park รังสิตครับ
แซดซาว
สีกัปตัน
ไอ เอส Center
และ อาร์ อาร์ จี บี Art and Design Room ขอบคุณครับ เหนื่อยมาก อันนี้จำไม่ได้นะครับ ขอบคุณฝ่ายชายไหมครับ
สวัสดิการทุกทุกแผนกเลยครับ
ปรบมือหน่อยครับ ต่อไปมีตัวตนแล้วไปคอสตูมครับ อ่ะ costume costume โชว์ตัวหน่อย อ่า
แล้วก็ฝ่ายแสงครับฝ่ายไลท์
แล้วก็ซาวด้วยครับ
แล้วก็ visual
วิชวลเอาไม่มีภาพโชว์เหรอวิชวลไม่มีเอาปรบมือหน่อยครับ ต่อไปครับคือผู้ที่ทำให้ละครของเรานะครับมีมาได้นะครับก็คือคู่แรกเลยดีกว่าเอ่อผู้กำกับเวทีกับผู้กำกับศิลป์ครับ เอาตรงไหนอ่ะ เอาผู้กำกับเวทีกับผู้กำกับศิลป์มาเลย
เชิญด้านในเลยครับ
เออ
ต่อไป ต่อไปนะครับเป็นฝ่ายเทคนิคพิเศษกับลีลาครับ เชิญครับ
เอาไหนอะเทคนิคพิเศษกับลีลา
เอาเอาเทคนิคพิเศษ
และสองคนสุดท้ายครับโปรดิวเซอร์และผู้กำกับ
ครับผมขอขอบคุณ เอ่อท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ละครถาปัตย์รุ่นแรกของพวกเราครับผม
ครับ ก็ สำคัญครับคืองานนี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยนะครับตั้งแต่ การคุยกับพี่ๆที่บางมดส่วนนะฮะแล้วก็พี่ๆที่มหาลัยของเราครับไอ้ที่ที่คณะเรานะครับคณะสถาปัตย์ขอขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะฮะ ครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ก่อน ก่อน ก่อนที่ละครเราจะจบนะครับ ขอ ร้องเพลงคณะ ให้ผู้ชมทุกคนฟังนะครับผม ขอเชิญกลองครับ
เพลง โอ้แสง เพลง โอ้แสง
เออขอเชิญถ่ายรูปกับนักแสดงร่วมถ่ายรูปกับนักแสดงได้เลยนะครับมีดอกไม้มอบดอกไม้กัน <laughs> มอบดอกไม้กันได้เลยนะครับ
แล้วก็ฉากนะครับใครอยากร่วมถ่ายรูปกับฉากก็ได้นะครับถ่ายรูปกับฉากได้นะครับ
ท่านผู้ชมที่กลับออกไปอย่าลืมของนะครับเช็คสัมภาระเช็คสมบัติของท่านไว้ให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็แบบสอบถามนะครับแบบสอบถามกรุณากรอกด้วยนะครับ จะติจะชมอะไรกรอกในแบบสอบถามนะครับเพื่อละครที่ดีของเราในครั้งต่อไปนะครับ เสร็จแล้วส่งแบบสอบถามไว้ให้กับคนที่ใส่เสื้อเรือดำน้ำสีเหลืองนะครับ
ฝ่ายซาว
หรือถ้าหาไม่เจอก็วางไว้บนโต๊ะก็ได้นะครับแต่ส่งให้กับคนที่ใส่เสื้อเรือดำน้ำสีเหลืองนะครับ
ฝ่ายซาวค่ะขอแคนดี้แมนด้วยค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับหวังว่าคงได้พบกันใหม่นะครับในเรื่องต่อไปนะครับ ท่านผู้ชมครับ จะมีกล่องบริจาคเดินเพ่นพ่านอยู่ภายในห้องนี้นะครับ ถ้าพบกรุณาช่วยบริจาคเพื่องานละครครั้งต่อไปของพวกเราด้วยนะครับ ย้ำอีกครั้งเรื่องของแบบสอบถามนะครับกรุณาช่วยกรอกแบบสอบถามเพื่อละครที่ดีของเราในครั้งต่อไปด้วยนะครับ <laughs>